อ่าเด็กๆร้องเพลงเร็ว
Uh, on, sit down here.
อุ่นมาตรงนี้กลางนี่เราอุ่นลุกขึ้นลูก จุดไฟแล้วไม่เอาแล้วแม่
อืม
Why? It's okay.
ไม่เป็นไร
Ah, okay.
อ่ะอ่ะ
Everybody, let us say happy birthday to Un.
พอคุณซินจุดไฟไม่เข้าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณซินเป่าให้เนาะ
Happy birthday.
เดี๋ยวคุณซินเป่าให้เนาะ
Oh, she doesn't want. Uh, let us sing happy birthday.
อ่ะ อุ่นร้องเพลงเร็ว
Sing!
Happy birthday
Happy birthday to you.
มัน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มา
Faster! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy อ่ะเป่าอุ่นเป่าอุ่นเป่าอุ่นเป่า
Whose birthday?
ไม่เอากลัว
It's
ไม่
กลัว
Un's birthday.
เอาไม่ อุ่นเป่าลูก
กลัวไฟ เป่าปูด
อ่ะเป่าปุ๊ดเร็วเป่าปุ๊ด
ให้พี่แปงนะอ่ะ Un blow.
เป่าปุ๊ด ไม่เอาแม่คุณซินเป่าให้
เอาเป่าเป่าฮู้
อ่ะอุ่นทำท่าเป่าก่อนคุณซินเป่าให้แล้ว
เออเอาให้
เป่าไปไปนั่งไปไปไปกินกินกินเค้ก
คุณซินเป่าให้แล้ว
เอากลับบ้านแล้วไปให้แม่ก่อน
กันลูก
อ่ะ
หันหน้าไปหาแม่แล้ว
หันหน้าหาแม่ด้วย
เดี๋ยวเทกระจาด ฮู้
เป่าด้วยทำเป่า
ฮู้ ว้า
ไม่เอา no no อ่ะมาเดี๋ยวคุณซินตัดแบ่งเพื่อนๆให้เนาะ